สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อนนะครับ EPSON รุ่น ที เอ็ม ที แปดสอง ทรี นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีพอร์ตการเชื่อมต่ออยู่ สาม ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง พอร์ต ยู เอส บี Serial นะครับ สอง พอร์ต ยู เอส บี Parallel นะครับ และ สาม นะครับเป็นพอร์ต LAN ซึ่งตัวที่เราเอามาในวันนี้นะครับก็คือเป็นพอร์ต ยู เอส บี Parallel นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นพอร์ต Parallel นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปเป็นวิธีการใส่กระดาษนะครับ เครื่องนี้นะครับสามารถใส่กระดาษได้ สอง ขนาดนะครับ ก็คือ ห้าสิบเจ็ดคูณแปดสิบ นะครับ แล้วก็ แปดสิบคูณแปดสิบ นะครับ ถ้าเป็นไซส์ ห้าสิบเจ็ดคูณแปดสิบ นะครับ ก็จะมีที่กั้นกระดาษมาให้นะครับ การใส่กระดาษนะครับ เปิดฝานะครับ แล้วก็ใส่กระดาษในลักษณะนี้นะครับ ปิดฝาครับ เสร็จเรียบร้อย อันนี้นะครับก็คือการใส่กระดาษแบบง่ายๆเลยนะครับ ของเจ้าตัว EPSON ที เอ็ม ที แปดสอง ทรี ตัวนี้นะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ พอสแพค ดอท คอม นะครับ หรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม หก หนึ่ง สอง POSPAK ยินดีให้บริการครับ